ทิจเตยเจียสินเตมหินเตมหากุณาเพรื่นปัญาติตราสสัพพันตะรียลิวาอนาสัมมาทาาภะกวะโตภะระหัโตสามมาสัมพุทธัสัมสวัตเตสมหาตุเรสลังกานุภาเวณ

สัพพะระมัตสัพระเมตตานุภาเวนะสีลัสัมมาติปัญญานุภาเวนะโคธถานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตถานุภาเวนะเทถานุภาเวนะพลาณนุภาพ ธรรมานุภาเวนะจตุราสเสตสหะธรรมะขันธานุภาเวนะนวันรโลภุนธรรมานุภาเวนะอาทังกิจามังานุภาเวนะอาทสมาปฏิญานุภาเวนะจัตุสัญญานุภาเวนะจตุสัจเจยานุ สัพพลายานาโนภาเวนนาสัพพายุตยานาโนภาเวนนเมตตาการุณามุจิตาอุเบกขาโนภาเวนนาสัพพาริตานาโนภาเวียนนราตนาตยสาราณาโนภาเวนนตุยหังสัพพารวกัสวะคุปปะเทวะ โทมนาสุปายาสาวินาสันตุสัพพันตรายาภิวินาสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิจฉันตุทิขายุตาตุหังโสตวาสัเมัง